รวมค้นโดย บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด หรือ BAM
ท่านผู้ชมครับ บ่อยครั้งนะครับที่เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับน้องๆอาชีวะออกมาในแง่มุมที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีเรื่องราวที่ดีๆของพวกเขาเช่นกันนะครับ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด หรือ BAM ปีที่ แปด วันนี้ จะพาท่านไปรู้จักกับน้องๆอาชีวะจากวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกครับ พวกเขาใช้วิชาความรู้ไปสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นครับ
ผมนายนนทวัฒน์ทนก้อนดีครับเรียนอยู่วิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกครับผม ทำโครงการจิตอาสาครับผมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีถึงบ้านครับโดยไม่คิดค่าอะไรครับเริ่มต้นเลยผมได้เงินจากวิทยาลัย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปซื้อเครื่องมือที่ว่าหารายได้ระหว่างเรียนครับผมก็เลยมีความคิดว่า ฝึกฝีมือด้วยแล้วก็ช่วยเหลือคนถึงบ้านด้วยครับผม ทางวิทยาลัยก็มีโครงการรับบริจาคพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้แล้วเพื่อซ่อมแล้วก็นำไปแจกแก่ผู้ยากไร้ผู้ที่ไม่มีครับก็เลยดึงเพื่อนมาแล้วก็น้องๆสาขาไฟฟ้าครับมาช่วยงานทั้งหมดสิบเอ็ดคนครับ เด็กอาชีวะครับผมจริงๆแล้วมีแค่คนกลุ่มน้อยครับที่ว่าก่อเรื่องทะเลาะวิวาทคือมันเป็นมุมมองมาตั้งนานแล้วครับผมคือเราไม่สามารถไปลบความคิดของประชาชนได้
เด็กอาชีวะตีกันมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนั่นเพียงส่วนน้อยครับแต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กอาชีวะเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าจริงๆกับสังคม
เพราะว่าเราทำตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขครับเขายิ้มเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราแบบรู้สึกดีครับ
และเพื่อสนับสนุนคนดีนะครับ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ปีที่ แปด จึงร่วมสมทบทุนเพื่อให้กับน้องๆได้นำไปส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่นต่อไปนะครับ และถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะบริจาคเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ
ก็ถ้าจบไปก็คงใช้วิชาตัวนี้ครับช่วยเหลือคนต่อไปครับ